เดี๋ยวสิเอาผลงานเช้ามื้อนี้ให้เบิ่งครับนี่ แต่ว่ามันสุดยอดอีหลีครับหลังนี้ แต่ว่าหยาคักกว่าหมู่พุ่นน่ะ ห้าหกตัวแหม เหี่ยหมดก่อนซื่อๆ ครับพุ่นน่ะ เต็มมืออะยะแล้วครับ วิธีเอาออก หาตัวละ โอ้ ไต่ออกก็มี มันหลายจนออกกับคุ โอ้ ไปแล้ว ครับนี่ เหลือบ่ เหลือตัวหนึ่ง หลังเดียวอาญะเลย โอ้ อันนี้ก็หลุด แล้วจั่งใส่ใหม่ เอาเข้าก่อนครับนี่ ปูก็ไต่หมดแล้ว พี่น้อง ผลงานครับ สุดยอด เป็นเหยื่อปลาสดนะครับ ครับพี่น้อง ตอนเช้าๆ อากาศดีๆ นะครับเนาะ อยู่กับบ่าววันไลสไตล์อีสาน ฝนตกครับมื้อนี้ ฝนตก วานนี้บ่าววันไลได้ดักปูไว้ ดักปูนาไว้นะครับ คือเอาอันตุ่มที่เฮ็ดน่ะมาทดลองนะครับ ว่าปูสิเข้าบ่ ไปยามกับบ่าววันไลเลยครับพี่น้อง หลังแรก แหกหมานบ่พี่น้อง หลังแรก ตุ่มนะครับ มาทดลองตุ่มดักปู ดักปูนา มันจะมีปูนาบ่ ปูก็ย่างดีมันเด้ ปวกดีพอติ นั่น พี่น้อง เข้าอยู่ครับ เข้าอยู่ สองตัวครับ สองตัว แต่ว่าปู โอ้ สามตัว พี่น้องเห็นเนาะ นะครับนี่ สามตัวครับ อ้าว ได้ผลอยู่พี่น้อง ได้ผลอยู่ แสดงว่าได้ผลครับ มันปกดีเพิ่นบ่ว่าปูมันบ่เห็น เหลือทั้งพุ่นอีกมุมป่าอ้อย มุมป่าอ้อยอีก สองอัน น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องไป ลุยนะครับ ไปลุยเบิ่ง ก็ถือว่าได้ผลพี่น้อง เราบ่ต้องไปหา โอ้ยทางยากทางขี้ตม บ่ต้องไปหายาก บ่ต้องไปหาจับบ่ต้องไปหากลยาก ดักไว้ อันนี้ เดี๋ยวปากมันน่ะ ปากมันของบับไว้เอาแบบของกบมาใส่ ใส่กบมาใส่ <coughs> มาเบิ่งตัวนี้ครับ ตัวนี้พี่น้อง ตัวนี้สิหยาบ่ หลังที่สองนี่ โอ้ฝนก็ตกพยาบาลก็ประกาศหยังเนาะ อึบอัดดีเพิ่นบ่ย่านคนเห็น ฟังเสียงพี่น้องฟังเสียง เป็นจังไดครับตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้บ่เข้าครับ โอ้เข้าปูน้อยตัวเดียว <coughs> ปูน้อยตัวเดียว แสดงว่ามันบ่มีปู อีกอันหนึงทั้งพุ่น <coughs> ฝนก็ตกเด้พี่น้องฝนก็ตก แต่งแซ่แต่งแซ่มาเด้ ไอ้ล่ะ เอามันไกลแล้วบ่ โอ้ไกลแล้ว อยู่ ทางเขาก็ได้ จำบ่ได้ ปกดีโพดมันก็บ่มี เบิ่งหอมนี่พี่น้อง ตัวนี้อีก หยาบ่ เอ้า อันนี้เป็น <laughs> ป๊าดพี่น้อง อีพ่ออีแม่ข่อยหนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดตัวพี่น้องเจ็ดตัว มาตรฐานครับมาตรฐาน ตุ่มดักปูดักกบก็ได้พี่น้อง บ่แม่นคุยนะครับ หยา บางนี่ให้ว่าหยาเลย บ่ธรรมดาพี่น้องบ่ธรรมดา เดี๋ยวอีก อันหนึง อีกอันหนึงโอ้ต้นนั้น พวกดีโพด งาขวดโคกบ่ค่อยอยากเข้าปานใด หรือว่ามันแข็ง งาขวดโคก โอ้ พยาบาลบ้านเพิ่นประกาศฉีดวัคซีนพี่น้อง ไปฉีดยา ฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่มาเบิ่งนี่ ถือว่าได้ผลนะพี่น้อง เหยื่อปลาหมึก แต่ว่าต้องเอาเหยื่อปลาหมึกใส่ ใส่ เฮาก็เบิ่งทำเลพร้อมนะครับว่า มันสิมีปูบ่ แต่ถ้าบ่มีปูก็บ่เข้าเด้ แต่ว่าคันเฮาปกดีหลายมันก็บ่เข้า เหมือนบ่าวบ้านไร่แนะนำว่าบ่ต้องให้เอาหญ้าเอาหยังปกพี่น้อง เพราะว่าปูมันบ่เห็น ปูมันบ่เห็นแล้วมันก็บ่เข้า ปูมันบ่เห็น มันก็เลยบ่เข้า ตัวสีเขียวๆนี่ปก กับตัวนี้ก็เอาหญ้าปกไว้ บ่เข้า ตัวนี้บ่ได้ปกพี่น้อง บ่ได้ปก ยกขึ้นหนักอ่างตั้งหยะกาสะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวอีกหลังหนึ่งให้พี่น้องไปเห็นนำ มันสิมีบ่ นี่ หน้าฝนนี่ปูยังหาพี่น้อง เข้าเรื่อยๆๆๆ เข้า โอ้ เบิ่งเลยพี่น้อง <coughs> เออ เอาไหล โอ้ย ขี้ตมหลายพี่น้อง ขี้ตมหลาย รถมอเตอร์ไซค์เข้าบ่ได้นี่ ย่างเอา นี่หน้าฝนจังซี่ เป็นตาดักไว้พี่น้อง ดักไว้ แต่ว่าคันอยากให้มันเต็มอีหลีก็เอาเหยื่อใส่ได้หลาย เอาเหยื่อใส่ได้หลาย เอาปลาหมึก แต่ว่าอันละบักสองสามตัวไปเลยพี่น้อง โอ้ย ฮู้วิธีเรื่อยเด้อพี่น้อง ใส่ไปเรื่อยก็ฮู้วิธีเรื่อยว่าเฮาจะใส่จังหวะใด ใส่แบบใด อันนี้บ่าวไร่เอามาลองนะครับนี่ เอามาลองเบิ่ง ลองเบิ่งว่ามันสิเข้าบ่นะครับเนาะ เดี๋ยวไปลองอีก ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งอยู่พุ้น นี่พี่น้อง ป่าอ้อยฝั่งทางนี้ บ่าวบ้านไร่บ่ได้ปกเด้ เอาตั้งไว้ซื่อๆ มันสิมีปูบ่ โอ้ แต่ว่าน้ำบ่มี มิดซีรี บ่มีหยัง แต่ว่าปะทางนี้บ่มีปูพี่น้อง แม่นแท้ครับ บ่มีปู บ่เข้าเลย เหยื่อมันบ่จมน้ำพร้อม วานนี้มันบ่มีหม่องใส่ บ่มีหม่องดัก ก็เลยฟ้าวๆ ก็เลยมาถิ่มไว้เลย บ่ผ่าน หลังนี้บ่ผ่านพี่น้อง ปูบ่มี ก็ถือว่า ได้ผลนะพี่น้อง ได้ผล เอาสุดท้ายนี่ครับพี่น้องเบิ่งบรรยากาศงามๆนะครับเนาะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ผลงานอยู่บ้านกันเลยก็แล้วกันพี่น้อง เบิ่งผลงานอยู่บ้านเลยก็แล้วกัน ว่าจะได้จักตัวนะครับเนาะ การทดลองเลยครับ เป็นการทดลองตุ่มของบาบาไลซื่อๆ ไปเบิ่งผลงานเลยพี่น้อง
เดี๋ยวนี้ยังอ่อน แต่สูบแค่ละ สองหมองทงบ่
งามครับพี่น้อง